วันนี้นะครับผมมีรูปมาให้ทุกคนดูด้วย รูปที่ทุกคนเห็นอยู่มันคงไม่ต่างจากโมเดลตุ๊กตาหรือว่าของเล่นน่ารักน่ารักใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าไอ้ความน่ารักนี้มันคือบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นใหม่ Generation ไฟว์ หรือที่เรียกว่า Toy Pod บุหรี่ไฟฟ้าในรูปแบบของของเล่นนั่นเองครับ ซึ่งมันก็พกพาง่ายสะดวกเขาต้องการที่จะออกแบบมาเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาและผู้หญิงที่ชื่นชอบความน่ารัก พกพาไปไหนก็ง่าย ซื้อง่ายขายคล่องครับ มีให้เราซื้อเต็มโลกออนไลน์โซเชียลเต็มไปหมดเลยครับ ที่สำคัญบางคนบอกว่ามันกลิ่นเหมือนกับน้ำหอมเลย ดมแล้วมันไม่เหม็นเหมือนบุหรี่ทั่วไป และยังมีโฆษณาชวนเชื่ออีกด้วยว่าถ้าอยากเลิกบุหรี่จริงให้หันมาสู่บุหรี่ไฟฟ้า แต่คำถามก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างเราเนี่ยจะไว้ใจไอ้คำว่าบุหรี่ไฟฟ้านี้ได้หรือเปล่า มันปลอดภัยจริงๆไหม และก็ไม่รู้ว่าไอ้ตุ๊กตาที่ลูกหลานเรามีอยู่เนี่ยมันคือตุ๊กตาจริงๆหรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขออกมาเปิดเผยว่าประชากรโลกส่วนใหญ่อันดับหนึ่งเลยเสียชีวิตจากยาสูบนะครับหรือว่าบุหรี่นั่นเองครับ และก็ประเทศไทยครับกำลังเจอกับการเผชิญความท้าทายอุตสาหกรรมบุหรี่ไฟฟ้าที่ยากจะควบคุมเหลือเกินครับ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีตัวเลขนะครับของวัยรุ่นเยาวชน สุภาพสตรีผู้หญิงหันมาสู่บุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นถึงร้อยละ สิบเจ็ดจุดหก นะครับ และมีผู้ที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยบุหรี่หรือยาสูบปีละ เจ็ดหมื่น คน ซึ่งฟังดูเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยครับ ไอ้ความน่ารักของบุหรี่ไฟฟ้าที่มาในรูปแบบของตุ๊กตาโมเดล และกลิ่นหอมที่ออกมาเป็นควันไอระเหยแบบนี้ แท้จริงแล้วมันปลอดภัยจริงหรือไม่ และมันจะช่วยเราเลิกบุหรี่ได้จริงหรือเปล่า ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับแพทย์หญิงผู้เชี่ยวชาญนะครับ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุรินทร์พรลิขิตเสถียร รองคณบดีและอาจารย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และประธานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ จังหวัดเชียงใหม่คุณหมออยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้จะมาขอความรู้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าหน่อยครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะบุหรี่ไฟฟ้าโทษหรือว่าข้อเท็จจริงแล้วมันดีหรือไม่ดี แต่ก่อนอื่นอยากให้แนะนำให้ฟังหน่อยครับว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันคืออะไรครับคุณหมอ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราได้ยินมีคำว่าไฟฟ้าเพิ่มเข้ามานะคะจริงๆก็คือเป็นบุหรี่ชนิดหนึ่งนั่นแหละนะคะ
ครับ
แต่มาในรูปแบบใหม่ค่ะ ซึ่งการทำงานของมันเนี่ยก็แตกต่างจากบุหรี่ธรรมดานะคะ เดิมบุหรี่ธรรมดาเนี่ยก็จะเผาไหม้เป็น เอ่อ เกิดควันนะคะ แต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นนิโคตินเหลวนะคะ เราก็ใช้ความร้อนนิโคตินเหลวระเหยนะคะ
อืม อืม
ระเหยเป็นไอเนาะ เป็นไอ ผู้สูบก็สูดไอระเหยนั้นเข้าไปนะคะ
ครับ อา
ก็ได้รับ
อืม
นิโคตินเช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นการสูบบุหรี่ชนิดหนึ่ง
อืม อ๋อเพราะว่ามันเปลี่ยนจากบุหรี่ทั่วไปที่เราเห็นก็คือการใช้ไฟเผาแล้วก็บุหรี่เป็นมวนกระดาษที่ข้างในจะมีไส้แต่พอเป็นบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเราใช้พลังงานไฟฟ้าในการเผาแทนใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ เอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าองค์ประกอบเนี่ยมันก็จะมีหลอดนิโคตินเหลว
อืม
มีแบตเตอรี่นะคะ
อืม
แล้วพอกดสวิตช์ใช่ไหมคะพอแบตเตอรี่ทำงานก็ทำให้เกิดความร้อน
อืม
ความร้อนทำให้นิโคตินเหลวระเหย นั่นแหละค่ะ คือกลไกของการนิโคตินเข้าไปค่ะ
อืมครับ อืม แล้วสารที่มันประกอบอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าอะครับคุณหมอ มันมีความแตกต่างจากบุหรี่จริงไหมครับคุณหมอ หรือว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างอะครับ?
อา ค่ะ ก็มีความ มีทั้งสิ่งที่เหมือนกัน เอาสิ่งที่เหมือนกันก่อน ก็คือการได้รับนิโคตินเนาะนะคะ การได้รับนิโคติน
อืม
เอ่อ ในบุหรี่ธรรมดานะคะ บุหรี่ธรรมดาเนี่ย การผลิตเนี่ยใช้ใบยาสูบ ซึ่งเวลาเผาไหม้เนี่ยก็จะเกิดสารที่เป็นน้ำมันดินนะคะ หรือว่า Tar เนาะ
อืม
แล้วก็กลุ่มประเภทพวกคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ
อืม
ซึ่งพวกเนี้ยก็จะทำให้เกิดมะเร็งนะคะ
อืม
แต่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะไม่เกิดการเผาไหม้เหล่านี้นะคะเนาะแต่ว่าในบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
อืม
ก็มีสารประกอบอื่นนะคะ โอเค นิโคตินเหลวนี่ก็ส่วนที่เหมือนกัน ถัดมาก็คือสารประเภทที่ทำให้เกิดไอค่ะนะคะพวก
อืม อืม
โพรพิลีนไกลคอล แล้วก็กลุ่มของกลีเซอรีนนะคะอันนี้จะ
อืม
การทำให้เกิดไอเกิดขึ้น แต่ว่าสารกลุ่มเนี้ยทำให้เกิดอันตราย เพราะว่าทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุนะคะ ของดวงตา ของปอดนะคะ อันเนี้ยทำให้เกิดปอดอักเสบได้ ก็มีความอันตราย ที่สำคัญคือมันยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ว่าสามารถนำมาใช้ในรูปแบบของไอได้หรือเปล่านะคะก็ไม่ปลอดเนาะคะ
อ้อ
อันนี้ เอ่อ แล้วก็ยังมีสารพิษอื่น
อ๋อ
ๆ อีกค่ะ พวก เอ่อ สารตะกั่วนะคะที่อยู่ในนั้น
อืม
แล้วก็พวกสารปรุงแต่งกลิ่น ทำให้เกิดกลิ่น
อืม
ทำให้เกิดสี ทำให้เกิดรสอะนะคะเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ในรูปแบบกิน
ครับ
พอมาทำเป็นในรูปแบบไอก็มีความไม่ได้พิสูจน์ว่ามันปลอดภัยไหมนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือ
อ๋อ
ที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
ครับ ผมเคยได้ยินว่ามันมีเหมือนโลหะอยู่ในไอน้ำพวกนั้นด้วยเหรอครับคุณหมอ?
ใช่ค่ะ อยู่ในไอระเหยค่ะแต่บุหรี่ไฟฟ้าไม่มีควันเนาะ
อืม
แต่กลายเป็นไอระเหย
อืม
ไอระเหยก็สารโลหะหนัก
อืม
อย่างเงี้ย อยู่ด้วยค่ะ
ครับ อย่างงี้หลายคนบอกว่า ก็ถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งก็มาสูบบุหรี่ไฟฟ้า แทน สิ อะไรแบบนี้ คุณหมอมีความเห็นยังไงครับ?
คือก็จะมีการเข้าใจว่า อ๋อ มันปลอดภัยกว่าใช่ไหม งี้นะคะความเป็นจริงคือไม่อยากใช้คำว่าอะไรปลอดภัยกว่า
ครับ
แต่ต้องใช้คำว่ามันก็อันตรายทั้งคู่เลย
อืม อืม
นะคะเนาะ จริง ๆ แล้วบุหรี่มวนเนี่ยได้รับการ เอ่อ พิสูจน์แล้วก็วิจัยมานานแล้วว่ามันเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดมะเร็ง แต่ว่าอื่น ๆ ที่เกิดจากการสูบบุหรี่ค่ะ เช่น สารที่เราได้รับก็คือพวกนิโคตินเนี่ยมันทำให้เสพติด
อืม
แล้วก็มีผลต่อโรคของระบบหลอดเลือดและหัวใจนะคะส่วนสารอื่น
อืม
ๆ น่ะค่ะที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นต้นเหตุของการเกิดมะเร็งได้เช่นเดียวกัน เพราะจริง ๆ แล้วสิ่งที่พบเนี่ยคือไอ้เจ้าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนิโคตินมันเยอะมากนะคะ
อืม
แล้วมันซึมเข้าสู่กระแสเลือดของ ของผู้สูบอะเร็วมาก แล้วก็ขับออกทางปัสสาวะ ซึ่งคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยจะเจอที่กระเพาะปัสสาวะเนี่ยเยอะนะคะ การสูบบุหรี่ไฟฟ้านะ ค่ะ อืม อันนี้
หมายถึงว่า
อันนี้เป็น ขึ้นได้ค่ะ
เดี๋ยวนะฟังดูแบบนี้ก็เท่ากับว่า
คือ
อาจจะพูดได้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ปลอดภัย อันตรายพอ ๆ กันเลย
อันตรายพอ ๆ กันเลยค่ะ ตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ออกมาระยะหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยังเห็นผลตอนเนี้ยนะคะ แต่ว่าอยากจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะว่าตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยด้วยกลไกของการผลิตเนี่ย นิโคตินน่ะมันมาจากการสังเคราะห์นะคะแล้วก็เจ้าเครื่องมือที่ใช้เนี่ยมันสามารถกำหนดการสูดมากสูดน้อยเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันอันตรายมากเลย เพราะว่าในบุหรี่ธรรมดาเนี่ยคนสูบเนี่ยยังรู้สึกว่า เออ เดี๋ยวมันไอ เดี๋ยวมันเหม็น หรือมันอะไรเงี้ยนะคะ
อืมอืม
แต่สูดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันกำหนดว่าอยากจะได้อะไรเท่าไหร่เนี่ย ซึ่งมันจะทำให้ได้รับนิโคตินขนาดสูงมาก
อืม
แล้วเวลาได้รับขนาดสูงเนี่ยอันตรายที่เกิดขึ้นก่อนก็คือผลต่อระบบหัวใจหลอดเลือดนะคะ อันนี้จะเกิดขึ้นเร็ว เช่นอาจจะทำให้เกิดเรื่องของพวก เอ่อ หัวใจล้มเหลวหรืออะไรอย่างเงี้ยเฉียบพลันนะคะ อันที่สองก็คือความเป็นพิษต่อปอดที่แบบเฉียบพลันน่ะมันจะกระตุ้นนะคะ
อืม
เร็วเหมือนกับว่ามันทำลายปอดได้เร็ว
อืม
เพราะว่าไอระเหยอะค่ะคุณโจอี้คะ มันเล็กมากไอระเหยของนิโคตินเหลวเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไปทำให้เยื่อบุปอดเนี่ยอักเสบ
ครับ
แล้วก็เกิดอาการได้เร็ว
อืม
เราเรียกว่าเกิด lung injury นะคะ ทำให้ปอด
อืม
ทำลายค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เจอมาสำหรับคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
คือหลายคนน่ะคุณหมอเขาชอบบอกว่า เฮ้ย ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าอะมันไม่น่าจะอันตรายเหมือนบุหรี่จริงหรอก เพราะว่ามันมีกลิ่นหอม ดมแล้วบางคนบอกว่ามันเหมือนน้ำหอมเลย อย่างเงี้ยคุณหมอ แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ได้สูบนะ แต่ผมมีเพื่อนน่ะที่ชอบการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาก ๆ เลย แล้วผมไปนั่งข้างเขาอะครับคุณหมอ แล้วดมไอระเหยนั้นน่ะ
ค่ะ
มันอันตรายไหมครับคุณหมอ?
อันตรายสิคะ <chuckles> ก็เหมือนได้รับมือสองไปด้วย เพราะว่าในไอระเหยนั้นเนี่ยก็คือมีทั้งหมดน่ะที่กล่าวมานั่นน่ะค่ะอยู่ในนั้น
อืม คือไม่ต่างกับผมสูบเองเลยใช่ไหมครับ อย่างงั้นน่ะ?
ใกล้เคียงกับผู้สูบน่ะค่ะ
โอ้โฮ ฟังดูอันตรายมากเลยครับ แล้วแบบเนี้ยครับคุณหมอ ที่มันมีโฆษณาชวนเชื่อออกมาว่า อยากจะเลิกบุหรี่จริง ๆ ได้ ให้หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าดีกว่า แบบเนี้ยคุณหมอมองว่ายังไงครับ มันเลิกได้จริงไหมครับ?
ต้องถามว่าเลิกเนี่ย เลิกบุหรี่ทั้งหมด หรือว่าเลิกแค่บุหรี่มวน <chuckles>
<laughs>
คือในการมี มี มีในเรื่องของอุตสาหกรรมที่เขาผลิตบุหรี่เนี่ย
อืม
ก็พยายามออกมากล่าวอ้างว่า มาสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็จะลดการสูบบุหรี่มวนนะได้
อืม
นะคะ ซึ่งก็ common sense ใช่ไหม เพราะว่าโอเคบุหรี่มวนเนี่ยก็คือพอไม่ได้สูบแล้ว เอ่อ กลับมาสูบ มาสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทน ก็ ก็เลยไม่ต้องสูบบุหรี่มวนใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าถ้าพูดถึงภาพรวมการเลิกบุหรี่ทั้งหมดอะ ที่จะทำการเลิกบุหรี่อะ มันใช้ไม่ได้ค่ะ ไม่สามารถเป็น เอ่อวิธีที่นำมาใช้
อืม
การได้นะคะ ไม่มีที่ไหนที่รับรองว่า อา อยากเลิกบุหรี่แล้วหมอก็บอกว่างั้นคุณไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าสินะคะ ไม่มีการแพทย์ที่แนะนำแบบนี้ค่ะ
อืม
นิโคตินนี่เป็นสารเสพติดที่แรงมากนะแรงแรงที่สุดในบรรดาของยาเสพติด
เหรอ? อ๋อ
สารเสพติดอื่น ๆ เลยอะ แรงพอ ๆ กับกลุ่มไอซ์ กลุ่มของยีนเลยนะคะ
อืม คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือถ้ามีการเปรียบเทียบ เอ่อ เรื่องของอำนาจในการเสพติดนะคะ ก็มีการมาจัดลำดับกันเนี่ยค่ะนะคะ
อืม
โดย เอ่อ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อืม
นิโคตินที่เป็นสารเสพติดที่อยู่ในบุหรี่เนี่ย ได้รับการจัดอันดับสูงที่สุดค่ะว่า มันมีอำนาจการเสพติดสูงอะนะคะ
โอ้
อา สูงพอ
อืม
ๆ กับกลุ่มของสารกระตุ้นประเภทเมทแอมเฟตามีนเนาะ หรือยาบ้า หรือว่ากลุ่มของยาไอซ์นะคะ
อา
สูงพอ ๆ กับเฮโรอีน หรือสูงกว่าด้วยซ้ำเนาะนะคะ
อืม
เนี่ย อำนาจเสพติด อืม เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีบอกว่า เอ่อ สูบบุหรี่เป็นครั้งคราว อย่างเงี้ยนะคะ การสูบบุหรี่เนี่ยมันแทบจะบอกได้เลยว่า
อืม
ถ้าคนที่ใช้เนี่ย ก็คือมันมีภาวะเรื่องของการติดบุหรี่ เพราะว่านิโคตินนี่มันมีฤทธิ์เสพติดแบบนี้การเลิกก็เลิกได้
อืม อืม อืม
อาจจะเรียกว่าเลิกได้ยาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเลิกไม่ได้อะนะคะ
อืม
เนาะ
อันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมเหมือนกันนะครับ เพิ่งจะรู้ว่านิโคตินที่อยู่ในบุหรี่มันคือสารเสพติดที่อยู่ในอันดับต้น ๆ เดียวกับเหมือนพวกยาบ้า พวกอะไรพวกนี้เลย แสดงว่าที่รู้สึกว่าเสพติดจริง ๆ แล้ว คือเสพติดทางจิตใจหรือเปล่าครับคุณหมอ ทีมงานถามมาเขาอยากรู้ว่าการที่เราสูบบุหรี่แบบเนี้ยครับคุณหมอ แล้วมัน มันติดใจในนิโคตินน่ะครับ ร่างกายมันโหยหาทางสารเคมีบางอย่าง หรือว่าจิตใจมันต้องการครับคุณหมอ
อา เป็นคำถามที่ดีมากเลย <chuckles> ตอบแบบนางงาม <chuckles> ค่ะ เอ่อ มันเป็นทั้ง สอง ส่วนนะคะ ก็ต้องตอบว่าการเสพติดเนี่ยมันเป็นเรื่องของทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ
อืม
โดยทั่วไปอะทางร่างกายจะมาก่อน เพราะว่า เอ่อ สารเสพติดเนี่ยมันทำงานกับสมองเนาะ ทำให้สมองจดจำว่าฤทธิ์แบบเนี้ยมันฟินน่ะ มัน
อืม
มัน เอ่อ กระตุ้นเนี่ยนะคะ อย่างเช่นการสูบบุหืรี่เนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าแบบกระปรี้กระเปร่า
อ ม
มีสมาธิ รู้สึกอารมณ์ดี แบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาขาดก็จะต้องการสารนั้นอีก
อ้อ
ก็ ก็จะติดทางด้านร่างกาย ก็คือตัวนิโคติน
อืม
แต่ว่าอย่าลืมค่ะว่าเวลาผู้เสพใช้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของจิตใจด้วยแน่นอนนะคะ
อืม อืม
เช่นแบบความเคยชินนะคะ
ครับ
เอ่อ ความแบบว่าช่วงนี้มันเครียด รู้สึกมันเหงา มันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะถูกเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นจิตใจมันก็จะคิดถึงด้วยว่าเวลาอยู่ในสถานการณ์แบบหนึ่งเนี่ย
อืม
มันก็จะนึกถึงสารเสพติดบุหรี่โดยอัตโนมัติ
ครับ อืม
เป็นทั้ง สองส่วนค่ะ
อืม ครับ แล้วแบบเนี้ยครับคุณหมอ การสูบบุหรี่มันช่วยเราหายเครียดได้จริง ๆ ไหมครับ?
มันเป็น มันเป็นกลไกที่เวลาใช้เนี่ย คนก็อาจจะมีความเครื่อ มีความเชื่อเช่นนั้น คือเพราะเวลาสูบเนี่ย เวลาสูบแล้วเนี่ยกลไกการออกฤทธิ์ ก็คือทำให้ระดับของ เอ่อ โดปามีนมันหลั่งมากขึ้น ก็อาจจะรู้สึกว่าคลายเครียดนะคะ
อา
แต่ว่าเมื่อสูบไปนาน ๆ เนี่ย มันก็มีผลที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเกิดอันตรายอย่างที่เล่ามาให้ฟังเนาะ
อืม
ประเด็นก็คือพอคนเริ่มสูบมันก็จะดื้อ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผลที่ได้จากการสูบบุหรี่เนี่ย
อืม
มันก็จะไม่ได้เหมือนกับสูบครั้งแรก ๆ มันก็คือถ้าเราจะคลายเครียด เราก็มีวิธีคลายเครียดหลายอย่าง ใช่ไหมคะ
ครับ
อา เพราะฉะนั้นความเครียดไม่ใช่ข้ออ้างว่าต้องสูบบุหรี่
อืม <laughs>
<chuckles> ค่ะ อืม
ใช่ครับ เห็นด้วยครับ เพราะ เพราะรู้สึกว่า
ว่า
คนที่ติดบุหรี่แล้วอะคุณหมอ เวลายิ่งเครียดอะ มัน มันไม่รู้ตัวเลยนะ มันสูบเยอะขึ้นเรื่อย
ค่ะ
ๆ แต่ทีเนี้ยในรูปแบบของรุ่นใหม่
ค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าที่ผมเห็นที่วันนี้เอามานำเสนอคุณผู้ชมเนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบของเหมือน Toy Pod อะคุณหมอ มันเป็นตุ๊กตาน่ารัก ๆ ที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าเลย
อืม
แล้วเด็กวัยรุ่นอะก็ยังไม่รู้เรื่องนี้เลย
ค่ะ
ผมว่าถ้าวันเนี้ยใครที่ได้ชมและได้รู้ข้อมูลอะว่ามันอันตรายมากขนาดไหนอะ อาจจะทำให้เขาฉุกคิดแล้วว่าไอ้ ไอ้ความน่ารักของมันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีอันตรายมากขนาดไหน แต่ถ้าผมจะถามเผื่อคุณหมอแล้วกัน ถ้าเกิดว่าวันนี้มีคนติดบุหรี่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้า หรือว่าบุหรี่ธรรมดาทั่วไป วิธีการแนะนำให้เขาสามารถเลิกบุหรี่ได้ แล้วแบบมามีไลฟ์สไตล์ healthy ที่มันดีขึ้น หรือ healthy lifestyle ครับคุณหมอแนะนำหน่อยครับว่าทำยังไงดีครับ มันเลิกยากจังเลย
<chuckles> ค่ะ ก็ อ่า ก่อนอื่นก็คือบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่เป็นทางเลือกเนาะนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจตามนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเรามีความตั้งใจที่อยากจะเลิกบุหรี่แล้วเนี่ย จริง ๆ เอาคนที่ยังไม่เข้าถึงก่อนเนาะ ถ้าคนไม่เข้าถึงอย่าคิดไปริลองแล้วคิดว่าเดี๋ยวไปเลิกทีหลังนะคะ
อืม
ยังไงคือกำจัดความเสี่ยงเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันก่อนนะคะ ทีนี้คนที่ใช้อยู่เนี่ย
อืม
Healthy Lifestyle ก็คือว่าเราก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้เตรียมพร้อมให้ดีก่อนนะคะ เรื่องทานอาหารเรื่องออกกำลัง
อืม
อะไรเงี้ย เพื่อเตรียมสภาพร่างกาย สภาพจิตใจนะคะ เตรียมความพร้อม เสร็จแล้วเมื่อเรามุ่งมั่นนะคะ ก็ขอให้กำหนดวัน กำหนดเป้าหมายว่าเราอยากจะเลิกเพราะอะไรนะคะ หลังจากที่ตั้งใจแล้วก็ทำตามนั้นค่ะ
อืม
อย่ารีรอนะคะ กำจัดความเสี่ยงนะคะ เอาออกไปให้ไกลจากสายตา ไม่ต้องเอามาเผื่อไว้นะ เผื่อเปิดดู เออ เดี๋ยวหยิบได้ อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มันเคยกระตุ้นให้เราเคยชินน่ะค่ะนะคะ
อืม
ต้องใจแข็งอะ พยายามด้วยนะคะ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ กาแฟ หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่มันเกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่ของเรานะคะ
อืม
ถัดมาก็คือถ้ามันเครียดมากก็อย่าหมกมุ่นเนาะ พยายามที่จะผ่อนคลาย และสำคัญก็จะแนะนำเรื่องการออกกำลังกาย เพราะว่าเวลาเลิกสูบบุหรี่ใหม่ ๆ เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากอาหารเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
ส่วนนี้ก็จะได้ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง เพราะมันช่วยผ่อนคลายด้วย แล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะคะ ส่วนถัดมาก็คือสำคัญมากก็คืออย่าคิดท้าทายเนาะ เมื่อตั้งใจแล้ว แล้วคิดว่า เฮ้ย เลิกได้แล้วลองใหม่ เดี๋ยวก็เลิกได้อีก อะไรเงี้ย อันเนี้ยคืออย่าอย่ากลับท้าทายมันนะคะ
อืม อืม
สุดท้ายเลย ถ้าพยายามแล้ว อ้อ ถ้าพยายามแล้วรู้สึกว่ามันยากนะคะ ก็มาพบผู้เชี่ยวชาญค่ะ ทุกที่มีการให้คำปรึกษากับทุกคนนะคะ
อื ม
เรื่องของการใช้ยาอาจจะต่างกันไป แต่ว่ามีคำแนะนำช่วยเหลือแน่นอน แล้วก็อย่าลืมหากำลังใจค่ะ กำลังใจจะช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าทุกวันนี้มันก็ออกรูปแบบใหม่ๆมายั่วยวนให้เยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่อะลองมาสูบด้วยกลิ่นที่มันรู้สึกว่ามันหอมไม่เป็นอันตรายรูปลักษณ์ที่ดูน่ารักแต่คุณหมอบอกแล้วว่าไอ้สารต่างๆที่มันอยู่ข้างในอย่างเช่นนิโคตินมันเป็นสารเสพติดมันทำลายปอดของเรามีโลหะหนักอยู่ข้างในมันทำให้หลอดเลือดหัวใจต่างๆมันส่งผลคุณหมอบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นผลในทันทีวันนั้นหรอกแต่มันจะเกิดการสะสมแล้วมันจะเห็นผลในอีกอนาคตข้างหน้าทุกวันนี้ก็ยังไม่มีงานวิจัยรองรับนะครับว่าไอน้ำไอระเหยบุหรี่ไฟฟ้าที่ว่ามันปลอดภัยเราเลิกบุหรี่ได้จริงๆมันไม่ได้ช่วยเลิกได้จริงหรอกครับเพราะว่ามันมีส่วนประกอบของนิโคตินที่มันเป็นสารเสพติดทำให้เราอยากจะสูบมันมากขึ้นถ้าเราลองครั้งแรกเราอาจจะมีความสุขได้รับโดปามีนมีความสุขก็จริงแต่นานๆเข้าเนี่ยโอ้โหเลิกยากทีเดียวเลยล่ะแต่ถ้าใครอยากเลิกลองปรึกษาคุณหมอได้เนาะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำว่าวิธีการเลิกที่ดีที่ถูกต้องอ่ะมันทำได้ยังไงมันเลิกยากแต่มันเลิกได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็การ การช่วยเหลือการเลิกบุหรี่เนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการรักษาเนี่ยถือว่าดีมาก ๆ นะคะ ดีกว่ากลุ่มที่ใช้รักษาการเลิกกลุ่มของสุรา
อืม
อะไรพวกนี้อีก คือใน ในกลุ่มเนี้ยค่อนข้างดีเลยนะคะก็เป็นทางเลือกค่ะ
อืม
เป็นทางเลือกที่ดีมากค่ะ
อืม ได้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังติดบุหรี่อยู่หรือถ้าใครที่ยังไม่ติดอย่าติดเลยออกยากจริงๆเดี๋ยวทรมานเนาะคุณหมอแล้วมีวิธีอื่นคลายเครียดเยอะกว่านี้วันนี้ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอที่มาแชร์ความรู้และทำให้เราเห็นทั้งโทษแล้วก็อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยที่ตอนนี้ได้มีความเข้าใจในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุรินทร์พรลิขิตเสถียรนะครับรองคณบดีและอาจารย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และประธานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่จังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยครับ
อืม ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ